ตราบใดที่ซัมซุงฮีโร่ยังโทรหา ไอโฟน สิบเอ็ด ติด ผมก็มีสิทธิ์จีบนางฟ้า จิมลูกคนหนูระวังโดนกระจูคนจนนะครับ ถ้ารักคือการจากลา งั้นเรามาท่าหมากันก่อนไหม <laughs> ใจก็แอบรัก อีกสักพัก ชักว่าว แรกๆก็ดอกฟ้าพออยู่ไปอยู่มา อ่ะ ดอกทองซะงั้น ดอกฟ้าที่หมายปองอาจจะเป็นดอกทองก็ได้นะครับ
สวัสดีครับผมบาร์บิ๊กไบค์ครับบน YouTube แล้วก็บิ๊กไบค์มือสอง เอ ซี บิ๊กไบค์บน Facebook นะครับผม วันนี้ผมเอาตัว Kawasaki Z หกร้อยห้าสิบ นะครับ มารีวิวใหม่เป็นรีวิวเดี่ยวแล้วนะเดี๋ยวคันนี้ผมก็จะเผยสเปคทุกอย่างแล้วก็ออปชันทุกจุดนะครับ ที่ควรจะรู้ไว้ คันนี้นะครับผมสเปคอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ CC แรงม้า หกสิบ ตัวนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องบล็อก สอง สูบเรียงนะ ส่วนลูกสูบวางทำมุมองศานะผมที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูกสูบแรกนะครับผมลงลูกสูบสองขึ้น ลูกสูบสองลง ลูกสูบแรกขึ้นนะครับ ก็จะวางมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไว้ประมาณนี้นะมาดูที่ล้อหน้านะครับผม ตัวนี้ก็จะได้เป็นดิสเบรกคู่นะ ดิสเบรกตัวนี้จะมีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับทำงานร่วมกับตัว เอ บี เอส นะผมมาดูใกล้ๆได้เลยนะทำงานร่วมกับ เอ บี เอส ดิสเบรกเป็นปั๊มนิชชินสอง pot นะครับผมปั๊มคู่นะนี่ปั๊มนิชชินนะครับผม ส่วนโช้คอ่าเป็นโช้ค telescopic ธรรมดานะครับ ไม่ได้หวือหวาอะไร แล้วก็ไม่สามารถ ปรับระดับได้นะ ไม่สามารถเขาเรียกว่าปรับแข็งอ่อนปรับเกลียวได้ แต่ตัวนี้สามารถโหลดได้นะครับ ตัวนี้ก็โหลดมาประมาณเกือบหนึ่งนิ้วนะครับผม ไฟเลี้ยวข้างจะเป็นไฟเลี้ยวก้ามปูนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวนี้นะผมตัวหม้อน้ำหรือบางคนเรียกรังผึ้งก็จะเติมเปิดตรงนี้ถือว่า service ง่าย จะ service ง่ายกว่าพวกสปอร์ตหน่อยเพราะว่ามันไม่มี fairing นะครับ แล้วก็บนนะผมก็จะถอดกระจกออกใส่แค่ตรงกระจกปลายแฮนด์เป็นงานของ ซี อาร์ จี นะ ซี อาร์ จี ก็เป็นแบรนด์ของแต่งซิ่งทั่วไปนะครับ คุณภาพโอเค ราคาไม่แพง แล้วก็ปั๊มบนนะผมก็จะตัวนี้เป็นปั๊มนิชชิน เป็นปั๊มเหรียญ สามารถปรับระดับได้ ห้า ระดับนะ ก็นิดหน่อยนะผม นิดหน่อยไม่มีอะไรมาก แล้วก็มาดูช่วงข้างบ้าง ตัวนี้โครงเฟรมรถนะครับ เฟรมรถก็คือโครงรถ อารมณ์เหมือนถ้าเป็นรถยนต์ก็เหมือนเชสซีนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเฟรมรถที่เป็นโครงสำหรับเอ่อเอาไว้ ใส่เครื่องใส่อะไร ข้างนอกก็จะเป็น fairing เป็นตัวถัง ตัวเฟรมรถเป็นสีเขียวนะครับ ตัวนี้ เขาจะเป็นเขาเรียกว่า ครอบเฟรมนะครับไอ้ตรง รูเฟรมตัวนี้นะผมก็จะใส่ยางปิดไว้ คนที่ใส่ของแต่งนะ พวกการล้มส่วนมากจะอยู่ตรงนี้ การล้มข้างอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องเครื่องโอเคไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่มีร่องรอยนะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวสายคลัตช์นะครับผม แล้วก็ครอบจะเป็นสีเทา ตัวเครื่องสีดำตาแมวสำหรับดูน้ำมันเครื่องตรงนี้นะครับนะ ถ้าตั้งตรงตาแมวก็จะเป็นเต็มปกติ อันนี้มันเอียงข้างไม่มีอะไรมาก ท่อเดิมเป็นท่อออกกลางนะครับผมหม้อพัก แต่นี้ใส่ท่อแต่งนะ เป็นท่อเขาเรียกแบบ ท่อจีนอ่ะมันไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนด้วย ไม่ได้ก๊อปแบรนด์นะ คือเป็นจีนแท้ๆเลยจีน handmade นะครับผม แล้วก็สวิงอาร์มหลังเป็นสวิงอาร์มกล้วยนะครับ ไม่ใช่เหล็กกล่อง ส่วนหางปลาจะเป็นอย่างนี้แล้วจะไม่ใช่เป็นเหล็กหางปลาเหลี่ยม ลูกสูบของนิชชินนะครับผมปั๊มนิชชินเป็นลูกสูบเดี่ยวนะทำงานร่วมกับ เอ บี เอส เหมือนกัน เอ บี เอส อยู่ตรงนี้เซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้เนาะไซส์ยางนะครับผมเป็นขอบ สิบเจ็ด ของดันลอปนะครับผมนะแม็กกว้างอยู่ประมาณ ห้า นิ้วนะสามารถใส่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้ แต่ว่ายางแบนไม่มีอะไรมากยางแบน แล้วก็ของแต่งอีกจุดหนึ่งนะผมเป็นการลื่นถัง ตัวนี้ไม่แพงหลักร้อยนะครับผม สามสี่ร้อย ตาม ตามแบรนด์นะแล้วก็กุญแจตัวนี้เป็นกุญแจศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู ตัวของ เอ่อหน้าจอนะผมมันจะคล้ายๆกับตัวพวก แซด เก้าร้อย อ๋อ แซด สี่ร้อย นะครับผมในสไตล์ naked คือจะเป็นอ่าอนาล็อกนะครับผมเข็มเป็นดิจิตอลบอกเกียร์ว่างนะครับ แล้วก็คันนี้บอกตำแหน่งเกียร์ด้วยนะครับผมสัญลักษณ์อยู่นี่ แล้วก็มีไฟผ่าหมาก ไฟฉุกเฉินหรือไฟผ่าหมากแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ กระจกเดิมก็อุดกระจกไว้ด้วยน็อตนะครับถอดออกแล้วเรียบร้อย ตัวนี้ถังน้ำมันนะครับ ความจุอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ลิตร ประมาณนะ ประมาณ สิบห้า สิบหก สิบ ไม่เกิน สิบเจ็ด ลิตร ไม่ใหญ่ขนาดนั้น ก็เติมนะครับผม เก้าสิบเอ็ด เติมได้ เก้าสิบห้า เติมได้ อี ยี่สิบ เติมได้ แต่แนะนำเป็นตัวของ เก้าสิบห้า กับ อี ยี่สิบ ละกันเนาะประมาณนี้นะครับผม วิธีการเปิดฝาถังน้ำมันนะครับผมก็ไม่ยากก็เสียบกุญแจ แล้วก็บิดไปตามลูกศรที่มันบอก แล้วก็เปิดออกมานะผม เวลาเก็บก็เอานิ้วดันเก็บเฉยๆ ไม่มีอะไรนะผมอ่ะเอานิ้วเดี๋ยวนะ เอานิ้วดันเก็บเฉยๆนะผมไม่มีอะไรอ่ะบิดกลับแค่นั้นนะผม อันนี้คร่าวๆคร่าวๆถ้าสงสัยเพิ่มเติมสอบถามได้นะครับ โอเคคันนี้ผมเปิดราคานะ ไม่แพงแล้วกัน เป็น หกร้อยห้าสิบ CC ที่ไม่แพงแล้วก็ได้ปีใหม่ด้วย คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับผม เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท วางดาวเริ่มต้นนะ หมื่นเก้าพัน จบๆ ถ้าวางดาว หมื่นเก้าพัน คันนี้ผ่อนถูกมาก จะผ่อนอยู่แค่ สี่พัน กว่าบาทนะผมนะ ประมาณ สี่พันสามร้อย สี่พันสี่ร้อย ผ่อนสั้นนะครับผม ผ่อนแค่ สี่ ปี ราคาแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้ตัว หกร้อยห้าสิบ CC ตัวคาวาซากิไปขับนะครับผม ตัวนี้ยางหลังหมด เดี๋ยวเบิกใหม่ให้ เดี๋ยวเบิกใหม่ให้นะครับผม โอเคนะ แล้วก็ตำหนินะรอยลงรอยล้มไม่มีคันนี้มาแบบเดิมๆมาก แล้วก็ได้ท้ายสั้นยัดซุ้มนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวท้ายให้ดูมา ดูไฟเลี้ยวท้าย นี่จะได้ไฟตาแมวตรงนี้นะครับ ก็ถือว่า built-in มาดีนะผมดูสวยๆตาดีดูเนียนดีนะ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะผมแล้วก็ร่องรอยการล้มชนไม่มีนะผมการันตี แต่คันนี้ยางหมดตามสภาพครับ เปลี่ยนใหม่ให้ ดูเลขคอนะครับผมนะ เลขคอ โอ้โห สติกเกอร์อยู่ครบนะสติกเกอร์ตรงคอนะครับผมตำหนิที่ต้องดูสติกเกอร์คออยู่ครบ แล้วก็เลขคอ อยู่ตรงนี้ข้างหน้าหน่อยนะผมยังอยู่ อ่าไม่มีอะไรคันนี้โอเคครับผมสภาพเดิมเก็บๆนะ แล้วก็เดี๋ยวยางหลังหมดผมเปลี่ยนให้ตามสภาพนะครับผมสนใจคันนี้ทักเฟซ add ไลน์เข้ามา แซด หกร้อยห้าสิบ ในราคาผ่อนแค่ สามร้อย สี่ร้อย CC นะครับผมนะ ค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีทุกอย่าง แล้วก็จัดส่งรถฟรีทั่วไทยนะครับ โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมเอารถไปเก็บก่อน สนใจก็ทักเข้ามาคุยกันได้ครับผม คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก สวัสดีครับผม